สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็น support นิ้วนะครับของอีไลนะครับ บางคนนิ้วหักนะครับก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นชื่อ Thumb Brace นะครับภาษาอังกฤษ อันนี้ก็จะเป็นไซส์นะครับขนาดไซส์ อันนี้ก็เป็นนิ้วอันนี้เป็นเซนนะ แบบนี้ด้านในนะครับพอแกะออกมาเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นแกนเหล็ก นะครับ วิธีการใส่ก็จะใส่แบบนี้ ใส่แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะติดตรงข้อมือแบบนี้มันก็จะประคอง นะครับประคองช่วงนิ้ว นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้าแปดสองสอง นะครับ ร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับ ร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ